เดินทางมาถึง ThinkCamp ครับในช่วงบ่ายครับ ก็คือช่วงเช้าพอดีไม่ว่างครับ มีธุระนิดนึงครับเลยมาช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่ายก็ได้พบกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งครับ ผมอ้ำปรัชญาวรกุลครับ ก็เป็นคนในจังหวัดราชบุรีครับ ก็มาร่วม ThinkCamp ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครับ ครั้งแรกก็มาครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ ก็จะเป็นถ้าใครที่เคยเข้าชม โอเค
เปลี่ยนแล้วนะ
งั้นรอสักครู่
เปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนแล้วครับ
ห้องนู้นต้องเปิดไมค์อย่าปิด
เปิดตลอดโอเค
ต้องเปิดไว้ตลอด พี่ลองพูดว่าห้องนู้นเปิดไมค์ไว้ตลอด
ห้องนู้นนะครับ เปิดไมค์ไว้ตลอดหน่อยนะครับ คงได้ยินนะครับ
มันไปดังห้องนู้นนะครับ มันดังสัญญาณไมค์มันไปดังห้องนู้นนะครับ ตัวนี้ครับแต่ผมเปลี่ยนแล้วแสดงว่าห้องนู้น ไม่ได้เปิดไมค์
โอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ ก็สวัสดีครับ รวมถึงพี่ก้าด้วยครับ ก็ ดีเดียวกันครับ โอเคครับ นี้เริ่มจากตั้งแต่ฉายก็คือเริ่มจับเวลาครับ สไลด์ก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ก็ผมก็เป็นนะครับเจ้าของเว็บไซต์ itgang.com ครับ แล้วก็ที่เคยเล่าก็คือเรามีรายการ 2 รายการครับ ก็คือ IT Gang Channel กับ IT Gang News Cyber World ซึ่งรายการแรกนั้นก็เป็นรายการทัวร์อีเวนต์ธรรมดาครับ ทัวร์อีเวนต์ IT ครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำครับมัวแต่อัปเดตรายการที่ 2 ของเราครับ ซึ่งก็คือรายการนี้เองครับ IT Gang News Cyber World ครับ ซึ่งออกอากาศเป็นบางสัปดาห์ครับ แต่เฉลี่ย โอเค
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ดังปะดังปะ
ตัวนี้ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับในช่วงนี้นะฮะ ไม่ให้เสียเวลาแล้วกันครับว่า รายการ IT Gang News Cyber World นี้ ปีได้เกิดขึ้นครับเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนครับหลังจากที่ได้ปรึกษาครับจากพี่ก้าหรือพี่ออยนะครับในครั้งหนึ่งที่งาน Drupal Camp นะครับว่าเราจะเปลี่ยนคอนเซปต์ในรูปแบบว่าเป็นรายการ IT จะดีไหมก็คือเราเพิ่งเป็นมือใหม่ของรายการอินเทอร์เน็ตทีวีครับ ปรากฏว่าผมก็ได้คอนเซปต์ว่าจะต้องเป็นรายการที่นะครับรายงานแบบนะครับ Exclusive ในเรื่องของ IT เป็นพิเศษนะครับ ซึ่งลักษณะรายการก็คล้ายๆกับ duocore.tv ก็จริงนะครับ แต่ข้อแตกต่างผมก็กำลังจะชูประเด็นในเรื่องหลายงาน IT ที่ผมไปแล้วก็นำเสนอสกู๊ปโดยวิดีโอฮะจะเสนอเยอะกว่าการบรรยายนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ดู duocore.tv จะมีว่าการบรรยายจะเยอะนะครับ แต่สำหรับของเราครับจะเน้นเรื่องวิดีโอมากกว่าการบรรยายนะครับฉะนั้นก็คือจะพยายามให้ทุกคนได้เห็นภาพครับ เอาตามความเข้าใจครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แน่นอนครับคอนเซปต์ของผมครับก็ชื่อนะครับว่า IT New Edutainment นะครับ แบบว่าเราไม่ใช่สไตล์แบบ Duocore เราไม่ใช่แบบธุรกิจเหมือนแบไต๋ไฮเทคหรือ Cyber City ของจอรัตวิโรจน์แต่เราจะเสนอทุก 2 ด้านนะครับ ทุกคนมุ่งกระแส Windows 7 แต่กระแส Open Source ซึ่งเปิดตัวในวันเดียวกัน แต่ทุกคนมองไปที่ Windows 7 หมด นี่ก็คือว่าทำให้เราก็เสีย กลุ่มที่ Open Source นะก็เสียดายมากๆครับ ที่ว่าไม่ค่อยเห็นวงการ Open Source ครับมา ออกในวงการฟรีทีวีหรืออย่างอื่นนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นความรู้เป็นประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะนะครับในเรื่องของเรื่องที่คนใน IT ที่ดูฟรีทีวีหรือว่าที่ต่างๆเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เราก็จึงได้นำเสนอครับ ซึ่งก็คล้ายๆกับของบล็อกนันอะไรเนี่ยอ้างอิงจากบล็อกนันมาบ้างนะครับ กับพิสูจน์ด้วยตนเองครับ มี 2 รูปแบบครับสำหรับช่องทางครับที่เราได้ ทำเป็นเน็ตทีวีครับ หลายช่องทางมากครับ ก็ ที่แรกที่จะออกที่สุดก็คือ sukiflix.com ครับ เป็นที่หลักนะครับในการ นะครับ เป็นเว็บสำหรับฝากวิดีโอของคนไทยครับ ฝีมือของพี่ยอดวารมีครับ นาวพลาสกุลครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 3ครับ เป็นเจ้าของเว็บไซต์ครับ แล้วก็เอามา embed มาที่ itcoolgang.com ครับ แล้วก็มีทันทีที่มีการอัปเดตเขาจะอัปเดตไปยัง Twitter ซึ่งผมจะ PR ถึง 3 Account เลยที่ นะครับ @itcoolgang ครับ แล้วก็ของผมเอง แล้วก็เครือของ RICN Group ครับ ซึ่งเป็นเครือของเว็บในจังหวัดราชบุรีที่ผมตั้งขึ้นครับ มีทั้งหมด 5 เว็บไซต์นะครับ แล้วก็รวมถึงบล็อกของผมส่วนตัวที่ oknation.net นะครับ แล้วก็มีโปรโมททาง mini TV YouTube แล้วก็ Playground Playground ก็คือครับเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือครับ ที่ผมสามารถที่จะ ถ่ายบรรยากาศงานนะครับ แล้วก็ขึ้นบนเน็ตนี้ได้ทันทีนะครับ ก็จะทำให้การรายงานแบบ Exclusive ที่ว่าทันทีทันใดที่ติดตามทางเว็บไซต์ได้ทันมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับรูปแบบเดิมเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้เราขึ้นเป็น CyberWorld ปี 2 เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนปีนี้ที่ผ่านไปนี่เองนะครับ เพราะว่าตอนนี้รายการนี้ก็ถือว่าตั้งแต่ที่ ออกจนถึง 20 กว่าตอนครับ มีการออกอากาศทางช่อง 5 แล้วด้วย ที่ได้สัมภาษณ์ผมในรายการ Cyber City ครับ ก็ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจที่จะทำต่อครับ จนกระทั่งมีการลงทุนครั้งใหญ่ครับ เพราะว่าไหนๆก็ปี 2 แล้วครับ ลงทุน 4 รูปแบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดในสไลด์ถัดไปนะครับ 4 รูปแบบนี้ครับมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรายการนะครับ เพราะว่านะครับรูปแบบเดิมๆครับ ผมก็จะใช้กล้องดิจิตอลนะครับ ตอนแรกๆฮะใช้กล้องดิจิตอล รุ่นเก่าๆมากฮะเดี๋ยว สไลด์ต่อไปจะมีรุ่นนี้ให้ดูครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ผมใช้จริงนะครับ ต่อมาเลยครับ สำหรับสไลด์ต่อมานะครับ ก็คือนี่รุ่นแรกๆครับนี่ผมใช้ CyberShot นะครับ รุ่น P10 นะครับ มาใช้นะครับอัดในรูปแบบวิดีโอนะครับ ก็ได้เป็น MPEG นะครับบันทึก ก็คือภาพคุณภาพก็โอเคบ้างนะครับ ก็มี แต่ก็ไม่ไหลลื่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องดิจิตอลก็คงพูดนั้นอยู่แล้วนะครับ เอามาใช้นะครับ เมื่อก่อน IT Gang มีทั้งหมด 30 ตอน ผมเริ่มมาทดลองในรายการใหม่ครับ ซึ่งเป็นรายการข่าว IT นะครับ ก็ทำไปถึง 22 ตอนครับ ก็คุณภาพก็จะเสื่อมโทรมไปเรื่อยๆ เพราะว่านะครับรูปแบบของการอัดวิดีโอนั้นครับ ก็ใช้พลังงานแบตค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ จนกระทั่งตอนที่ 23 ตัดสินใจลงทุน 13,000 ครับ ซื้อกล้องวิดีโอตัวนี้ครับ ซึ่งมีคุณสมบัตินะครับ นี่ตอนนี้ ก็คือกล้องที่พี่เขาถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ นะฮะเป็นรุ่น Canon นะครับ ซึ่งเป็นระบบ Flash Read นะครับ ก็นำมาใช้ครับผลปรากฏว่าไหลลื่นมากเลยทีเดียวครับ การตัดต่อครับ เยี่ยมเลยทีเดียวครับแล้วก็นำมาใช้ รูปแบบต่างๆ ได้หลายรูปแบบด้วย ตัดต่อได้ทันทีเลยครับ รูปแบบที่ 2 ก็คือ Live Blog ครับ ระบบของเราก็เคยใช้ WordPress ใครที่เคยฟังใน ThinkCamp ปีที่แล้วครับ ผมก็บอกแล้วว่าผมจะใช้ WordPress แล้วครับ แต่มีระบบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใน WordPress ที่มีเป็นปลั๊กอินเสริมที่น่าสนใจมากก็คือ Live Blog นะครับ Live Blog นี้ผมจะใช้ปลั๊กอินชื่อว่า Twitter Live Blog ครับ ใครที่ใช้ WordPress ครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัวนี้มาติดตั้งเพิ่มครับ แล้วผมทันทีที่ผมจะสั่งให้ทวีตนะครับ ในสิ่งที่ผมจะทวีตนั้น จะขึ้นบนนี้เลยครับ บนเว็บไซต์ เป็นเวลาพร้อมกับคำบรรยายที่ผมทวีต นะครับ และจะเลิกเมื่อไหร่ ผมก็สามารถสั่งเลิกทวีต เลิกรายงานนี้ได้นะครับ ก็เป็นประโยชน์มากสำหรับการรายงานข่าวนะครับ เป็นแบบไทม์ไลน์แบบ real time เลยนะครับ เพราะเราใช้ Twitter นะครับ เป็นช่องทางนะครับในการที่จะรายงานสื่อสารสดๆถึงท่านเลยที่ชมผ่านทางเว็บไซต์ครับ อัปเดตตลอดเวลามาก ช่องทางที่ 3 ครับ ปกติครับเราจะอัพบน sukific.com ครับ ไม่ค่อยดังอยู่แล้วครับ เพราะคนที่ใช้งานมีน้อยนะครับ ขึ้นบน Twitter นะครับ ก็มีบางครั้งบ้างนะครับ ที่จะได้เห็นผ่านๆไปนะครับเลยใช้วิธีบน Facebook ครับแฟนเพจครับ แฟนเพจนี้ผมเปลี่ยนรูปแบบคือเอาบอกของ IT Cool Gang นะครับ บวกกับคลิปของรายการครับมาอัพลง Facebook ทั้งหมดครับที่ URL นี้ครับ facebook.com/cyberworldgh ครับซึ่งผลที่ได้มาครับก็คือผมจะ invite เชิญทุกท่านเพื่อนของผมเพื่อนของผมและเพื่อนของคนอื่นอีกหลายคนครับ เพื่อมาเป็นแฟนเพจนี้และทันทีที่เป็นแฟนเพจนี้แล้วจะได้รับข่าวสารจากของเราและบวกกับคลิปวิดีโอด้วยซึ่งคลิปวิดีโอของ นะครับ Facebook ครับสามารถอัพได้ถึง20นาทีนะครับและอัพขนาดไหนก็ได้ด้วยครับก็คือขนาดใหญ่เนี่ยมีความละเอียดสูง มากเท่าไหร่ก็สามารถที่จะชมบนนี้ได้ด้วยและคุณภาพเสียงโอเคเลยครับ ช่องทางที่3ครับเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆครับเมื่อ 3-4 วัน เมื่อทางช่อง3ครับเขาได้แนะนำส่ง เว็บไซต์โซเชียลเน็ตเวิร์กช่อง3ครับ มาใช้ บ้างนะครับ ปกติจะเป็นเว็บเกี่ยวกับแฟนคลับของช่อง3นะฮะแต่เขาบอกว่าอยากให้เอามาลงคอนเทนต์เรื่อง IT ครับ เลยตัดสินใจเปิดเป็น เว็บนี้ก็เว็บนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับไฮไฟเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นของช่อง3เอง ผมเลยตัดสินใจที่จะเอาคอนเทนต์รายการเหล่านี้ลงในเว็บไซต์นี้ โดยผลกระทบที่ได้ก็คือ กลุ่มพวกดาราอะไรที่อยู่ในช่อง3เนี่ยจะรู้จักของเราด้วย นะครับ ก็โดยเฉพาะ webmaster ครับก็สนใจด้วยครับสำหรับคอนเทนต์หลังจากที่ผมได้เอา รายการตอนเก่าๆเนี่ยมาอัพเป็นตอนแรกๆนะฮะคนก็เริ่มชมกันเยอะขึ้นเลยครับ สำหรับอนาคตของ เว็บนะครับที่ผมจะ ทำครับในอนาคตก็คือเมื่อทันทีที่ 3G มาเมื่อไหร่นะครับ นี่ครับผมก็จะนำรูปแบบที่อย่างเช่นการอัพวิดีโอเนี่ยการทำรายงาน live report เนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าความเร็วของ 3G นี้มีความเพียงพอนะครับที่ทำให้การรายงานข่าวนี้สดยิ่งขึ้นบอกแล้วครับว่าการรายงานนี้อาจจะไม่ใช่แค่ถ่ายวิดีโอแล้วบันทึกแล้วมาตัดต่ออีกทีเราอาจจะใช้มือถือเนี่ยครับมาถ่ายตัวเองและรายงานสดตรงนี้ไปเลยไม่เสียเวลาเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับแต่ต้องรอทางกทช.ว่าจะอนุมัติได้เมื่อไหร่ <laughs> ก็เป็นประเด็นอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็รูปแบบอื่นๆนะฮะก็คือมีแผนที่2นะครับคือว่าเราจะ ทันทีที่ตอนนี้ครับก็หลายท่านอาจจะรู้จักแล้วแต่ในท้องถิ่นน่ะ ผมเป็นคนจังหวัดราชบุรีแต่ในท้องถิ่นไม่ค่อยทีนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตครับจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือผมจะเอารายการเหล่านี้ครับมาแปลงเป็น DVD เกิดขึ้นเพื่อจะมาออกทางเคเบิลทีวีในเร็วๆนี้ครับ นี่ก็คือการโปรโมทที่ผมได้นำเสนอครับว่าใครที่ อยากมีบล็อกหรือทำเน็ตทีวีครับก็ ถ้ามีความคิดสร้างสรรค์หรือมีความพยายามที่อยากนำเสนอบล็อกตัวตนของตัวเองครับก็ ลองมา พลิก จากวิธีที่เราคิดเนี่ยมาสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆในโลกอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็มาบอกเล่าให้กับคนอื่นได้ฟังครับและเชื่อเถอะว่าคนที่มีเรื่องราวสนใจที่เรื่องราวสนใจเรื่องเดียวกับเราครับก็จะมาพูดคุยกันและติดตามกับพวกเราอยู่ครับเชื่อว่าคนที่สนใจในเรื่องเดียวกันจะมีเยอะนะครับในแถวๆนี้นี่เองครับ ก็ โอเคครับก็จบเท่านี้ครับก็มีใครที่จะซักถามอยากจะรู้เบื้องหลังอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีครับก็ขอ
อันนี้ไม่ใช่คำถามนะครับแต่ผมคอมเมนต์นิดนึง
ได้ครับ
ถ้าคุณรอ 3G คุณอย่าไปรอ เพราะเทคโนโลยีตอนนี้คือมัน 3G ในบางเจ้าแล้ว
ใช่
ฉะนั้นคือทำได้ทำเลย
ก็คือ ก็คือนี่ตั้งใจอย่างนั้นเหมือนกันครับว่า จะลองเหมือนกันครับ
บล็อกของช่องสามอะครับ
ครับผม
เมื่อกี้บอกของช่องสามเปิดตัวเนี่ยใครๆก็เข้าไปเปิดบล็อกได้หรือเปล่าครับ
อ๋อใครๆก็เปิดได้เหมือนกันครับก็คือ นี่ช่อง3ก็คือเขาเพิ่งเปิดโซเชียลเน็ตเวิร์กครับก็ใครที่สนใจของช่อง3เนี่ยก็สามารถเปิดบล็อกของตัวเองได้เหมือนกัน เปิดได้ครับเปิดได้ ครับเพราะว่ารูปแบบมันเหมือนไฮไฟเลยครับแต่ว่าจะมีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องเกี่ยวกับเพราะว่าพวกดาราหรือพวกนักข่าวเนี่ยก็จะใช้บล็อกนี้ครับนี่เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่วัน
ไม่เคยได้ยิน
นะครับ ก็มี Twitter ของเขาด้วยครับก็ติดตามเขาได้นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆก็จะมีละครช่อง3ด้วยครับเขาจะมีไลฟ์สดด้วยเหมือนกันครับ โอเค ถ้าไม่มีครับก็ขอฝากเว็บไซต์ itcoolgang.com ครับแล้วก็เร็วๆนี้ครับผมจะมีรายการใหม่ชื่อว่า ITCOOLGANG on Click ครับซึ่งผมเปิดแฟนเพจไว้แล้วซึ่งข้างในก็มีเนื้อหาเป็นประโยชน์มากก็คือลิงก์เว็บเด็ดๆต่างๆและหัวข้อที่สนใจอีกมากมายครับ เพราะว่านะครับเชื่อนะครับว่า ตั้งแต่ไม่ทันออกเป็นทีวีเลยครับคนสนใจมาเป็นแฟนเพจ140แล้วนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์นี้ต้องมีประโยชน์อย่างแน่นอนครับก็อยากให้ติดตามกันดูนะครับรายละเอียดในเว็บไซต์ itcoolgang.com ครับก็ขอจบเท่านี้ครับผม